ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟันแหลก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 
มันเก่งจังวะ
ฟัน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  เอาแล้วเอาแล้ว ยอดยอดจอดจอดจอดทำไม่ตาย เอ้ยยังไม่จบเย่ เออยังจะมีอีกใครวะ มึงไงนี่ไง จบเย่ไปต่อครับ
เออนี่มัน
ถึงแล้วฟันกอง
จะเย็ดโดเกินไปไหมเนี่ย
ผมเล่นกากอยู่นะครับผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับโอ้โห เอาไม้ตาย ยอด เอาไม้ตายนี่อีกแล้วโอ้โห ฟันแหลกแบบไม่ยั้ง ตอนนี้พีเหลือน้อยอยู่นะ ฟันแหลกใครก็จัง ไรเดนฟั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 น ฟัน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  ไปต่อ ไปต่อเลยนะครับ เจอแล้วโอ้โห
อ๋อลีลิสอยู่ไหนอะ
สาดพลัง
ลีลิสมาป่ะ
นี่ครับยังอยู่ไม่มีครับ
เออภาคนี้ก็ดีแล้ว
เย้
บุกเลย
เอ้ยกดแทไม่ไปโอ้โหฟันแม่ง
โอ้โคตรชอบเลยว่ะท่านินจา
ถ้าไม่ตายไฟฟ้าดูดโอ้โห นี่อ่ะ เย้ เสร็จแล้วไปต่อ เจอยังเจอยังเจอโอ้โหเปิดมา ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ตัวสีฟ้าตัวอะไรวะ
เจอตัวโหดเลยดิ โยโจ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 
เวฟตัวสีฟ้ามันคือตัวอะไรวะตัวที่
โจโจ
ฮะ
มันเป็นสีม่วงอ่ะ
โหดอยู่นะ
ไหน
มัน
อะไรครับ
ตายแล้วเนี่ย
มันแน่มันแน่โอ้
กดเพิ่มเลือดดิ
เย้ไปต่อ รอก่อนรอก่อน แป๊บนึงนะครับเสียเวลานิดหน่อยแป๊บเดียว
ต้องให้อันนี้มันเต็มก่อนได้ป่ะ
ฮะ
แล้วก็เพิ่มเลือดดิ
นะครับ <laughs> รอก่อน
เพิ่มอีกดิ
เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกลับไป yes sir เราไป ต่อเลย <laughs> มาแล้ว
yes sir ด้วยนะ
เว็บล็อก channel เย้ มันนี่ นี่ทำไม่ตายนี่ฟันแหลก ฟันแบบไรเดนเคยเจอมาแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบโดนจนได้ตีแม่งเลย คุณเวฟครับคุณคิดว่าเกมนี้มันแค่ไหนครับ
เอ้ยทำไมมันไม่มีชุดให้เราใส่วะ
มีอยู่แล้วครับ
มีพอแต่กูใส่ไปแล้ว
ครับเรามาเจอด้านต่อไปโอ้โหเปิดมาก็โดนเลยนะ
เวฟแล้วมันมีมีดอีกไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เวฟมีมีดใหม่ปะเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย
มันมีแบบมีดคู่ใหม่ปะ
โดนลุมตืบโอ้ย
เอ้ยมึงเลือดจะหมดแล้วเอาตายเหี้ยตายใน
เฮ้ยรับ <laughs> ไม
quest อีกควยเอ้ยเดี๋ยวกลับเมื่องเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เล่นมีดดิ
คุณได้ครับผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะโอ้โห
ไปลอง เปลี่ยนมีดดิ
number one
เอ้ย
จบคลิปเราใส่ชุดใหม่
จบคลิปครับจบคลิป
จบคลิปแล้ว